สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับผมคุณผู้ชม กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับผม คุณผู้ชมครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ งานพื้นนะครับ งานพื้นในที่นี้คืองานที่มีปัญหามานะครับผมเราจะแก้ยังไงนะครับ งานที่มีปัญหาที่ผมจะพูดถึงอยู่นี่ก็คือเป็นงานลักษณะ พื้นผิวสีเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นแตกลายงาแตกเป็นเส้นนะครับ หรือว่าจะแตกด้วยแบบสีกระเทาะนะครับ หรือว่าจะขึ้นเป็นตุ่มผดผื่นนะครับ หรือว่าจะเป็นสีแลกเกอร์ลอกล่อน หรือว่าจะเป็น แลกเกอร์ซีดนะครับผม จะมีวิธีการและทำยังไงนะครับผมเพื่อจะให้งานพื้นพวกนี้ออกมาแบบ มีคุณภาพนะครับ และสามารถจะใช้งานได้ยาวนานนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าวิธีขั้นตอนการทำงานของผมจะเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับผม จากตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างที่ผมได้ยกขึ้นมาในขั้นต้นนะครับผมก็จะมีวิธีการทำงานที่ลักษณะ คล้ายๆกันหรืออาจจะเป็นลักษณะเดียวกันประมาณนี้นะครับผม ตัวอย่างที่ผมทำอยู่นี้เป็นรถเบนซ์นะครับ เป็นรถเบนซ์ซึ่งตัวถังก็มีลักษณะแตกเป็นเส้นนะครับ แตกเป็นเส้นลายงานะครับ ก็ อันดับแรกนะครับ รอยพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นที่กล่าวมานะครับผมสีซีด สีขึ้นตุ่มนะครับ สีแลกเกอร์ร่อนหรือแลกเกอร์เสื่อมสภาพนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับผมคือขั้นตอนการเปิดหน้า เอาผิวที่เสียเนี่ยออกให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะแตก ไม่ว่าจะเป็นตุ่ม ไม่ว่าจะเป็นร่อนนะครับผมต้องเอาออกให้หมดนะครับ อย่างเช่นรถเบนซ์คันนี้นะครับ แก้มบังโคลนหลังตรงนี้ก็ เป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆแตกลายงา เหมือนจะอยู่ลึกๆนะครับ ก็ผมก็ใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบใช้กับเครื่องขัดลมนะครับผม ก็จะเอามาขัดดูว่าแผลมันจะ รอยพวกเนี้ยมันจะกินลึกไปถึงชั้นไหนนะครับผมก็จะมาขัดดูกันเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อสีบางๆอย่างแลกเกอร์ซีดหรือด้านเนี่ย ก็จะใช้กระดาษทรายที่มีความละเอียดกว่านี้นะครับผม อันนี้คือ เอ่อสีมันหนา นะครับ มันแตกอยู่ในชั้นลึกนะครับ ต้องใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับ เพื่อจะ ลดเวลานะครับผมให้ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าแลกเกอร์ไม่ใช่แลกเกอร์สิ ผิวสีที่เสียเนี่ย มันอยู่ลึกแค่ไหนมันหนาแค่ไหนนะครับ ตอนนี้กำลังจะเปิดค้นหาอยู่นะครับผมว่ามันแตกไปถึงชั้นไหนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เลยนะครับผมว่า สีมันทำมากี่รอบกี่ชั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากเปิดไปได้สักนิดนึงนะครับเนี่ยรอยแตกตรงนี้ไม่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นไหมนะ เนี่ยมันยังจะมีรอยเส้นที่ลักษณะแตกร้าวนะครับพวกนี้เราต้องขัดลงไปนะครับ ผมจะไล่จุดนี้ดูก่อนว่ารอยแตกพวกนี้ มันจะอยู่ลึกแค่ไหนนะครับผมมันจะอยู่ในชั้นสีที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขุดขัดคุยดูนะครับผมว่ามันอยู่แค่ไหนอันนี้สีโป๊นะครับ ยังมีอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือสีรองพื้นในเที่ยวก่อนหน้านี้อีกนะครับ ขุดต่อครับผม มาดูกันนะครับผมว่ามันจะอยู่ลึกแค่ไหนนะครับ ต้องค้นหาก่อนนะครับว่ามันเริ่มแตกมาจากจุดพื้นชั้นไหนนะครับ นี่ครับสุดท้ายก็คือ อยู่ตรงชั้นสีโรงงานเลยนะครับผมพวกสีโป๊พวกนี้คือรอบที่ทำขึ้นมาใหม่แล้วมันเกิดการแตกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงกลางนั้นคือสีเดิมจากโรงงานนะครับผมก็คือเป็นสีเกาะเหล็กของเบนซ์นะครับมันจะมีลักษณะสีออกน้ำตาลหน่อยนะครับผมสีเกาะเหล็กของเบนซ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีลักษณะนี้นะครับถ้าเบนซ์ที่มีอายุ เก่าแล้วนะครับจะเป็นลักษณะสีรองพื้นเกาะเหล็กเป็นลักษณะแบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับเนื่องจากนะครับมันเป็นสีที่หนาใช้กระดาษทรายไม่ไหวแล้วครับมันเปลืองกระดาษทรายครับผมกว่าจะขัดออกหมดเนี่ยคือต้องใช้กระดาษทรายหลายแผ่นแน่ๆนะครับนี่นะครับใบขัดสกอตไบรท์นะครับเพื่อจะลดเวลานะครับแล้วก็ลดทรัพยากรนะครับที่จะเอามาใช้นะครับผม เนื่องจากสีโป๊มันหนาหนามากๆถ้าจะปั่นกระดาษทราย คิดว่าต้องใช้หลายแผ่นเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเครื่องทุ่นแรงนะครับแล้วก็ล่นเวลาอีกอย่างหนึ่ง นะครับ หรือก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าหนาในลักษณะนี้นะครับก็ใช้ ไดร้อนนะครับ เป่าออกไปแล้วก็ขูดหน้าออกไปก่อนชั้นหนึ่งนะครับผมเพื่อประหยัดเวลานะครับผม นะครับ หลังจากเปิดหน้าออกไปด้วยแผ่นขัดสกอตไบรท์แล้วนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้ขัดถึงเหล็กนะครับผมก็นี่นะครับก็จะเหลือเป็นลายๆอยู่ เราจะขัดพวกสีรองพื้นกับสีโป๊ที่ทำมาใหม่พวกนี้ออกให้หมดนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดพวกนี้ด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดสิบอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ไปกันเลยครับ ชั้นที่เราต้องการคือชั้นนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องขัดให้ถึงเหล็กนะครับคุณผู้ชม เพราะว่านะครับเนื่องจากสีเกาะเหล็กที่มาจากโรงงานเนี่ยคือสีเกาะเหล็กที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมถ้าถ้าเก็บไว้ได้นะครับ ควรจะเก็บไว้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงสีรองพื้นอย่างนี้ยังมีรอยแตกนะขนาดเราขัดเข้ามาลึกขนาดนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ชั้นแรกของเอ่อชั้นแรกที่เขาทำไว้ครั้งแรกเลยคือคันนี้มันถ้าดูจากตรงนี้ทำมาสองถึงสามรอบแล้วครับผมสีแก้มบางคนตรงนี้นะครับ ก็จะปั่นไปครับ ที่เป็นเห็นเป็นสีโป๊เหลืองหรือว่าสีรองพื้นเทา สีจริงแลกเกอร์นะครับ ที่อยู่ชั้นข้างบนเนี้ยต้องขัดออกให้หมดนะครับ คือเห็นตรงนี้เนี่ยคือ ชั้นสีเดิมจากโรงงานนะครับ คุณผู้ชมก็จะขัดประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าชั้นสีพวกนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ยึดเกาะกับตัวถังได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนบางส่วนอาจจะทะลุเหล็กบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามีวิธีขั้นตอนการทำอยู่แล้วนะครับ ก็นี่ครับผมได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนที่แตก หลุดกระเทาะตอนนี้ก็ขัดออกไปจนหมดแล้วนะครับ ก็จะซ่อมเป็นจุดๆไปนะครับผม นี่นะครับมันก็ทะลุเหล็กก็จะมีขั้นตอนวิธีการทำต่อไปอีกนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมานะครับเปิดหัวเรื่องด้วยการเนี่ยนะครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมว่ารอยแตกรอยร้าวรอยเอ่อรอยด่างรอยตุ่ม เราจะมีวิธีขั้นตอนทำยังไงนะครับคือนี่แหละครับ ต้องเอาออกให้หมดก่อนนะครับผม หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดเช็ดคราบเพื่อจะเตรียมสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมขอยกตัวอย่างไว้เป็นคลิปหน้าเลยนะครับผม นะครับก็ต้องขออนุญาตแบบนี้จริงๆนะครับเพราะว่าผมจะทำคลิปแยกเป็นเป็นช็อตๆนะครับเป็นหัวข้อไปนะครับ หัวข้อนี้ก็คือขั้นตอนการ เตรียมพื้นผิวนะครับเตรียมพื้นผิว ในงานที่มีลักษณะแตกร้าวหรือว่าสีเสื่อมสภาพควรจะทำยังไงในขั้นตอนแรกนะครับผมก็นี่นะครับก็ขัดทิ้งไปเลยนะครับผมในส่วนที่มันมีปัญหานะครับถึงเหล็กก็ถึงไปนะครับเรามีวิธีขั้นตอนการทำต่อไปอยู่แล้วนะครับติดตามชมคลิปถัดไปนะครับว่าจะมีวิธีขั้นตอนการทำแล้วก็จะใช้อะไรบ้างที่จะมาทำงานพวกนี้นะครับก็มีหลายจุดนะครับไม่ใช่มีจุดเดียวนะครับผมโอเคครับผมฝากติดตามกันคลิปหน้าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ